สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับอออั๋นอีกแล้วครับวันนี้ฮะรายการแบ่งปันนะครับราคาเบาๆเหมือนเดิม มาอีกแล้วครับวันนี้มีพระปิดตานี่นานๆทีจะมาครับพระปิดตานะฮะ ปีลึกนะครับปีลึกปี39เลยนะฮะนี่สองเหรียญนี้สององค์นี้ สีขาวก็จะเป็น ผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็นี่ นั่งพานชนะมารหายากมากนะครับเนี่ยดูครับ โอเค นี่แล้วก็ย่อยๆนะครับนี่โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เหรียญนี้ก่อน นี่ หลายท่านผมว่ารู้จักแน่นอนผมเคยมาแบ่งปันแล้วครับ นี่ ปี40นะครับ อันนี้จะเป็นมหาลาภครับผมมหาลาภนะฮะบล็อกเงินทองใหญ่ปี40ครับนี่ บล็อกเงินทองใหญ่นะครับก็คือเป็นบล็อกทองคำครับบล็อกเดียวกันกับเหรียญทองคำนะฮะเหรียญทองคำรุ่นนี้ก็โอ้โห 3-4 แสนครับนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆเป็นไง นี่ดูสภาพผิวครับผิวหิ้งครับผมเนี่ย ผิวแบบเนี้ย เนี่ยอยู่ในหิ้งนะครับอยู่บนหิ้งนะครับเนี่ยผิวแห้งๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่าผิวหิ้งครับ เดี๋ยวมาส่องเป็นยังไง นี่ รวยมหาลาภครับผม นี่ครับดูผิวครับผิวหิ้งแน่นอนครับ นี่ โอ้โห นี่ครับบล็อกเงินทองใหญ่ครับเงินทองตรงนี้ครับตัวหนังสือจะใหญ่ฮะแล้วก็เป็นบล็อกทองคำ นี่ บล็อกทองคำครับ วันนี้เอาไม่แพงครับเหรียญสภาพนี้ผิวหิ้งนะฮะ นี่ รับประกันพระแท้แน่นอนครับนิยมด้วยครับขนาดทองคำก็ 3-4 แสนครับเนี่ยเหรียญเนี้ย โอเคเหรียญนี้เอาไปครับเอาไป550พอ นี่นะครับรวยมหาลาภปี40ครับ นี่ ดูครับบล็อกทองคำนะครับเหรียญนี้ฮะ ต่อ อ่ะอันนี้เอาเบาๆนี่เอ้ย ดีนะหน้าไม่ลง เนื้อทองเหลืองครับผมปี53ครับเนี่ยอันนี้จะเป็นรุ่นกฐิน53ครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะฮะเหรียญบาทน้ำมนต์คืออะไรนะครับก็เหรียญนี้ครับแช่น้ำมนต์เรามาดูแช่จริงหรือเปล่า ถ้าแช่ก็จะมีคราบน้ำมนต์ครับผม นี่เห็นไหม คราบน้ำมนต์ครับปี53หลวงพ่อก็อายุ89ปี นี่ดูครับเดิมๆเลยครับ ดูหัวสิงเนี่ยเหรียญนี้สวยมากดูหัวสิงครับ ด้านหลังมีโค้ดด้วยนะ เห็นไหมครับ โค้ดอะนะครับตรงนี้ฮะเห็นไหม เหรียญบาทน้ำมนต์ นี่กฐิน53ครับ ดูครับแช่น้ำมนต์มานะฮะดูฮะดูครับนี่ คราบน้ำมนต์ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ แท้ทันแน่นอนครับปี53นะครับกฐิน53เหรียญนี้เอาไปครับเบาๆครับผม250พอ แคปไปเลยครับ ปี53หลวงพ่ออายุ89ปีนี่ เรามาดูเหรียญนี้นี่ ดูครับ ชนะมารปี58ครับ นี่ อันนี้จะเป็นเนื้อ 3K นะครับหลังทองแดง นี่เป็นยังไงมาดู เป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากทองเหลืองนะครับทองทิพย์นะครับนี่ฮะ นี่ชนะมารครับผมรุ่นชนะมารนั่งพานชนะมาร นี่ครับมีโค้ดด้วยนะครับ นี่ อันนี้จะหายากมาก นี่สร้าง999เหรียญ เอามาดูด้านหลังครับ มีโค้ดตรงนี้ครับโค้ดรวย มีหมายเลขด้วยนะครับ913ครับ913โอ้โหเลข9นำหน้าครับนี่9หน้า9หน้า9หน้าเป็นยังไง แท้ทานหลวงพ่อรวยแน่นอนครับทองคำก็เป็นแสนอยู่แล้วครับเกือบ200,000เหรียญนี้ถ้าเป็นทองคำสร้าง999เหรียญนะครับเหรียญนี้ครับนี่ชนะมารปี58นี่ครับปี58ครับไม่ต้องห่วงครับ ทันแน่นอนฮะนิยมด้วย นี่ โอ้โหเหรียญนี้สวยสวยจริง เอาไปเท่าไหร่ดีเหรียญนี้ ดู เอาไป 1,500 บาท ปกติขายอยู่ 1,800 นะครับเหรียญนี้ครับ วันนี้เอา 1,500 พอครับ 1,500 พอครับนี่ ดูครับโอ้โหสวยดูหลังเป็นประกบนั่นเนี่ยดูดิ เนี่ยหน้ากาก นี่ 1,500 ครับชนะมารปี58แท้ทันนิยมหลวงพ่อรวยปลุกเสกแน่นอน ปิดตาเรามาดูปิดตาทีเนี้ย ขาวๆแบบนี้ก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ นะครับ นี่มีมา2องค์ด้วยกัน โอ้โห หายากมากครับปิดตาเนี่ย เรามาดูองค์นี้ หลายคนน่าจะพอทราบครับว่าเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวผมบอกเลยแล้วกันครับเรามาดูด้านหลัง นี่รวยมหาศาลครับปี39ครับพิมพ์ใหญ่ครับ นี่ถ้าเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับเราก็จะเห็นมวลสารได้ชัดขึ้นนะฮะเพราะว่าเป็นสีขาว นี่ดูครับ นี่จะมีเส้นแตกนะครับผ่ามาที่ท้องที่แขนของท่านนะครับ นี่ ผ้าปิดตาครับผมก็จะมีมวลสารเยอะหน่อยครับนี่ดูครับก็จะมี เกสรหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับโอ้โห มวลสารชัดเลยฮะสีขาว นี่รวยมหาศาลครับ ดูครับ โอ้โหปี39นะเนี่ย ผ่านไปกี่ปีเนี่ยเกือบ30ปี สวยเลย ดูองค์นี้ นี่รวยมหาศาลเหมือนกันนะครับ นี่ฮะวตกวัดตะโกครับออกวัดตะโกแน่นอน นี่ โอ้โหมวลสารชัดเลยดูดิ เนี่ย ใช่เลย ไม่แพงครับวันนี้ครับ ดูด้านหน้านี่เห็นไหม ก้อนมวลสาร นี่ ปิดตารวยมหาศาลปี39ครับ นี่โอ้โห สวยเลย วันนี้มีมา2องค์2องค์2องค์ เอาองค์ละ650 บาทนี่ ถูกมากครับ650นะครับรวยมหาศาลปี39แท้ทันนิยมแน่นอนครับ นี่ท่านใดอยากได้แคปไว้เลยครับ นี่ องค์ละ650 บาทนะฮะโอ้โหวันนี้ ไม่แพงครับนี่อันนี้ก็ 1,500 ดูดิ ยังสวย 1,500 เนี่ย 1,500 อันนี้550ผิวหิ่งๆเลย ผิวหิ่งเลยดูดิ ผิวหิ่งครับแห้งๆเลยฮะ550 บาทน้ำมนต์แช่น้ำมนต์250นี่ แท้ทันทั้งหมดนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับผม ไลน์เบอร์โทร add มาเลยครับ add มาก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลย นี่อออั๋น จำเริญบุญ แล้วก็มีเพจด้วยครับเพจ ท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับนี่ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ